ถ้าพูดถึงการแต่งตัวในเกม พับจี โมบาย นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เล่นเกมนี้ก็คงจะคิดว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหม มีความ Survival เอาตัวรอด มีความสมจริง แต่มันไม่ใช่อีกต่อไปครับ เพราะว่าในตอนนี้ครับตัวเกม พับจี โมบาย เนี่ยได้ทำการอัปเดตมาหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ครับ จนถึงขนาดที่ว่าเราสามารถแต่งตัวได้แบบนี้เลยนั่นเองครับทุกคน นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมี skin รถครับให้เราเลือกใช้อีกเป็นล้าน skin ครับ พร้อมกับ skin ปืนที่หลุดโลกไปแทบจะทุกวันทุกวันแล้วครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเกม พับจี โมบาย ตอนนี้นะครับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวครับ พร้อมกับกล่องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาครับ คือกล่อง Lucky Spin ครับ หรือว่าชุดน้องที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผม กล่องนี้นะครับผมได้สุ่มไปใน stream สดนะ พร้อมกับได้ของมาเต็มเลย แต่ว่าจะหมดกี่ ยู ซี ต้องใช้กี่ ยู ซี นั้น เดี๋ยวทุกคนไปดูกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับผมก่อนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับ พับจี โมบาย หรือว่าเกม PUBG ในสมัยนี้นะครับผม ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ผมก็เลยเติมงบมาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ยู ซี นะครับ เติมจากวิสาหเกมมิ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ขยายความตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ มีบางคนบางคอมเมนต์นะ บอกว่าราคาเนี่ยมันไม่จริงนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าราคาที่ผมเติมนะครับ จะอ้างอิงจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by วิสาหเกมมิ่งเท่านั้นนะครับ ราคาตรงนี้หรือราคาหลายๆคลิปที่ผมเติมจะเติมจากเพจวิสาซึ่งมันจะถูกกว่ายิ่งมีไลน์แอดจากทางวิสาตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่แล้วเนี่ยจะเติมพิเศษแล้วได้โบนัส ยู ซี เพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้ราคาแบบนี้หรือว่าเติมแล้วถูกเนี่ยก็เติมได้ที่เพจวิสาเกมมิ่งได้เลยนะครับ แอดไปเลยใต้ description มีรายละเอียดของเพจนี้กดเข้าไปติดตามได้เลยครับ
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
เริ่มต้นกันที่ สิบ กล่องครับ หรือว่า สามร้อยหกสิบ ยู ซี Let's go ครับ แบลมากแต่ว่าตาแข็งนะ คือตาน้องไม่มีการกระพริบนะ เหมือนเราเอาหัวแบบตัวมาใส่เป็นมัสคอตอะไรเงี้ย ไม่ใช่เป็นคนแบบมีชีวิต ถ้าใครไม่ชอบมัสคอตหรือว่าใครไม่ชอบความเวอร์วัง ชุดนี้อาจจะไม่เหมาะ แต่อย่างที่บอกครับว่าชุดของน้องอ่ะ มันจะมีหัว เฮ้ย เดี๋ยวอะไรกันวะทุกคนคือคือก่อนอันเนี้ยใครดูคลิปล่าสุดนะครับใครที่ดูคลิปล่าสุดจะเห็นว่าผมสุ่มชุดทองไป ขอให้ได้ปะ ขอ ซึ่งสิบกล่องก็ออกเลยและนี่ก็สิบกล่องแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะเป็นชุดก็จริงแต่แต่มันต้องอยู่กับหัวด้วยนะเพราะว่าหัวเนี่ยมันเป็นจุดเด่นนะครับชุดก็ธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเหมือนชุดแดงธรรมดาทั่วไปแหละแต่ว่าหัวมันครับคือสิ่งที่เราต้องการนะแต่ใดๆก็ตามครับสิบกล่องแรกชุดไวโอเลตดีว่านะครับไปกันต่อครับอีกสิบกล่องนะ let's go อ่านะครับยี่สิบกล่องครับ ปกตินะครับปกติต่อไปครับกล่องที่สามสิบครับข้อดีของมันคือมันสุ่มน้อยเนาะอยู่ที่ประมาณแบบสามร้อยหกสิบ ยู ซี ประมาณนี้นะครับแต่แต่กล่องมันไม่มีการันตีนะถ้าเกิดใครจะเอาก็ต้องต้องมี ยู ซี เยอะหน่อยแล้วก็เหรียญน่ะไอเหรียญที่เราได้นะครับมันได้ทีละเหรียญนะครับมันแทบจะไม่ค่อยได้เลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า กล่องเนี้ยควรจะเอาแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เก็บไว้ครับยกเว้นคุณเซียนอยากจะได้จริงๆก็ก็ค่อยโถมนะครับเนี่ยคุณเห็นแล้วว่าเหรียญมันออกมาแค่หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเท่านั้นนะครับคือผมแนะนำว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องครับแล้วก็เอาโควต้าเนี่ยโควต้าของรางวัลมันนะครับแค่นั้นพอแล้วนะครับมันไม่มีการันตีนะมันค่อนข้างจะเกลือพอสมควรเลยนะครับต่อไปครับกล่องที่สี่สิบครับ let's go มันอยู่แบบโอ้โห โคตรเกลือต่อไปครับห้าสิบกล่องครับไปนี่ไง ชุดสาวน้อยร้อยฝัน <laughs> ชื่อชุดเนาะเออนะครับเป็นชุดระดับสีชมพูนะครับน่าจะเป็นเซตของน้องชุดนี่น้องหัวชมพูครับเหมือนเปียบเลยต่อไปครับหกสิบกล่องครับ let's go โอ้โห หกสิบกล่องก็เกลือลุยกันต่อครับผมกล่องที่เจ็ดสิบครับลุย มาแล้วครับกระเป๋าสะพายจระเข้นะไปกันต่อครับกล่องที่แปดสิบครับจะหมดแล้วครับทุกคน โอ้โหไปกันต่อครับกล่องที่เก้าสิบครับทุกท่าน โอเคเก้าสิบกล่องครับต่อไปครับหนึ่งร้อยกล่องครับตังเราเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย นะ โอเคครับผมร้อยกล่องก็เกลือ อ่าฮ่า ร้อยสิบกล่องก็เกลือนะครับแล้วเหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ใกล้แล้วครับเราตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องหมดแล้วก็หมดเลยนะแบบไม่มีอะไรยืดยาวกันต่อนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องครับ let's go อุ้ย หมวกสาวน้อยร้อยฝันหัวมาหัวมาแล้วทุกคนแต่ว่านี่เป็นหัวระดับสีชมพูนะครับไม่ได้เป็นหัวระดับสีแดงนะครับเป็นอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่ให้ดูแล้วกันเอ่อมีอยู่สองชุดที่เราได้มานะครับชุดที่หนึ่งคือชุดนี้ได้มาตอนแรกนะครับเป็นชุดสีม่วงนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุดนี้นะครับแล้วก็หัวที่ได้มาเป็นเซตของเขาแบบนี้เลยนั่นเองอุ้ย คือ คือหัวมันโตเนาะมันออกเป็นคล้ายๆมัสคอตมากกว่านะครับมันไม่ได้แบบเรียวสวยอ่ะผมจะยกตัวอย่างเรียวสวยให้ดูนะครับเรียวสวยคือแบบนี้เนาะสมจริงตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าชุดเนี้ยครับมันจะออกแนวแบบคล้ายๆมัสคอตหมีภูอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบแนวมัสคอตอย่างเงี้ยครับอาจจะชื่นชอบก็ได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับเป็นแนวมัสคอตนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยสามสิบกล่องครับบีมนะครับกระทะ Crocodile Pan สามารถเป็นกระทะอัปเกรดได้ด้วยนะผมยังไม่รู้ว่าอัปเกรดเป็นขั้นไหนและสวยยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับกระทะสามารถอัพอุ้ย น่ารัก นะครับมีคิวฟีดอู้ กระทะน่ารักครับทุกคนผ่านผ่านผ่านต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่สิบกล่องครับ let's go อุ้ย อู้ได้ซ้ำเปลี่ยนเป็นยี่สิบเหรียญครับทุกคนเมื่อกี้ต่อไปนะครับจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมจะสุ่มแค่นี้นะไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่ารู้สึกมันน่าจะไม่มีการันตีแล้วก็ไม่น่าจะไม่ไหวนะครับ ไปครับทุกคน ขอให้ได้ครับครั้งสุดท้ายขอบคุณหนึ่งกุหลาบครับขอบคุณครับ คือตอนเนี้ยขอขอหนึ่งหัว คือสามารถแลกได้แล้วด้วยนะครับแต่ว่าเราน่าจะไม่ได้แลกครับ ออกให้หน่อยได้ไหม จะได้ perfect เลย คือ stream นี้ perfect เลยถ้าออกอะ ทีเดียว สุดท้าย อ่า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องครับเกลือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะมารับของตรงนี้ก่อนนะครับเปิดยี่สิบกล่องนะครับจะได้รับเป็นตัวสเปรย์นะครับสี่สิบกล่องได้รับเป็นท้ายนะครับเจ็ดสิบกล่องนะครับได้รับสี่สิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยกล่องได้รับหกสิบเหรียญแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องได้รับแปดสิบเหรียญนั่นเองนะครับทุกคน ว้าวนะครับตอนนี้เรามีเหรียญอยู่สามร้อยแปดสิบนะครับอ่ะผมแลกเลยนะครับไป นะครับแลกมาแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับหมวกไวโอเลต นี่ไงขออนุญาตติดตั้งทันทีครับและก็จะใส่ชุดให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง แบบนี้ น้องกินแซบ <laughs> น้องสวยไหมทุกคนเป็นไงบ้าง อันนี้เอาให้ดูกันระยะใกล้ๆนะครับ อ่ะเชิญคอมเมนต์มาได้เลยครับทุกคนว่ารู้สึกยังไงกับชุดนี้นะครับ ลองพื้นผิดเบอร์ด้วยป่ะ <laughs> แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดรองลงมา นี่แบบนี้นะครับ อ่าเป็นไง ชอบไหม ทุกคนชอบไหมครับลองลองท่าเต้นสวยๆสักหนึ่งท่าเต้นละกันเอาเป็นท่าเต้นที่เพิ่งมาในซีซั่นนี้ครับ อ่าประมาณนี้นะเอาเป็นอีกหัวหนึ่งเป็นท่านี้นะครับเป็นชุดนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ผมว่าน้องกินแซบว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักนะทุกคน พอเต้นแล้วน่ารักเนาะ เออพอเต้นแล้วน่ารักเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับหัวชมพูมันเดือ <laughs> เออประมาณนี้นะครับทุกคนหมดแล้วนะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอยู่ในเกมครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับชุดนี้อาจจะต้องเอาไว้ดูในคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้จะเป็นการสุ่มนะเดี๋ยวผมจะเล่นน้องเป็น gameplay อีกทีนึงนะครับรอดูคลิปเต็มๆได้ครับว่าเวลาน้องอยู่ในเกมจริงๆจะเป็นยังไงครับผมบอกเลยครับว่าถูกใจสาวๆหรือว่าหนุ่มๆอย่างผมแน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับสรุปสุดท้ายนะครับหมดไปกี่ ยู ซี ผมไม่บอกนะครับ <laughs> ไม่บอกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครดูถึงตรงนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าดูคลิปจนจบแล้วรู้สึกยังไงกับชุดนี้นะครับผมระหว่างหนึ่งกับสองชุดม่วงกับชุดชมพูเนี่ยชอบชุดไหนคอมเมนต์มาเลยผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมนั่นเองและถ้าเกิดใครอยากเติม ยู ซี ก็ไปที่เพจวิสาหเกมมิ่งได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านบ๊ายบายสิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ